พัก
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยยิงแต่หัวเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเวอร์เพชรขอตอบก่อนเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย ใครใคร
โมโม่ โมโม่
ใบที่2เนี่ยสำคัญติด top 10
ไอ้เฮียดีเอ็กไม่ได้อยู่
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนได้ครับเขาบอกว่าเปลี่ยนได้
ติด top 10ไกลว่าดาวอนแล้วดาวดีเอ็กไม่อยู่ในนี้ดูสิใบที่3ก็คือ คนที่มาเล่นด้วยเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปนี้เลย ก็ดูเอาไม่ได้อยู่นะ
โอ้ยกูเครียดว่ะ ใครวะ
ใบที่3พี่จะเปิดรูปที่3นะ
8 ทีการันตีถ้าเปิดตัวสกายวิงผู้ครอบงำอวกาศ ยานอวกาศอุลตร้าสุดเท่ สามารถล่องลอยในห้องล็อบบี้เพื่อโชว์เพื่อนๆของคุณได้ ถ้าเปิดตัวสกายวิงผู้ครอบงำอวกาศ โคตร cool cool แบบไม่เหมือนใคร เริ่มต้นที่ 9 เพชร กิจกรรมเริ่ม 17 สิงหาคมนี้ ถึง 23 สิงหาคมนี้เท่านั้น กิจกรรมจ่ายก่อนค่อยรับคืน พิเศษทำภารกิจเพื่อสะสมโทเค็นภายในระยะเวลาที่กำหนด แลกรับเพชรคืนเหมือนได้ฟรี ลด 50% ในสัปดาห์แรกของกิจกรรม กิจกรรมเริ่ม 18 สิงหาคมนี้ถึง 24 กันยายน กิจกรรมต้อนรับท่าใหม่ เปิดฟลอร์เต้นสเต็ปเท้าไฟ เต้นเป็นหมู่คณะ ท่าเต้น Flying Saucer ท่าทาง Heart Broken ท่าทาง Burn BBQ ท่าทาง Crazy Guitar ท่าทาง My It ท่าทางนั่งบัลลังก์ FFWC เริ่มต้นที่ 9 เพชร กิจกรรมเริ่ม 19 สิงหาคมนี้ถึง 25 กันยายน ต้อนรับคู่หูตัวใหม่ 1 เพชรเท่านั้น ย้ำอีกทีเพียงแค่เพื่อนๆเติมแค่ 1 เพชรเท่านั้น รับไปเลยน้องฮูกผู้สู้ชีวิต พร้อม skill ที่มากับน้องฮูก เพิ่มระยะการตรวจจับของไอเทม และความสามารถของการตรวจจับทั้งหมด กิจกรรมเริ่ม 19 สิงหาคมนี้ถึง 25 สิงหาคมนี้เท่านั้น กลับมาอีกครั้งกับแฟชั่น EVO หยินหยาง แค่เล่นก็มีโอกาสได้รับกล้ามสักทองสุดเท่ กิจกรรมเริ่ม 20 สิงหาคมนี้ถึง 26 สิงหาคมนี้ 2 วันเท่านั้นกับกิจกรรมเติมครบเพชรเพิ่ม รับโบนัสเพิ่มมากกว่า 100%แค่เติม 99 diamond รับเพิ่ม 50 diamond เติม 299 diamond รับเพิ่ม 150 diamond เติม 499 diamond รับเพิ่ม 300 diamond กิจกรรมเริ่ม 20 สิงหาคมนี้ถึง 21 สิงหาคมนี้ กิจกรรมตามล่าความโกรธแค้นลดเยอะแบบตะโกนสูงถึง 95%ย้ำอีกทีสูงถึง 95%มีแฟชั่นมากมายที่คุณไม่ควรพลาด กิจกรรมเริ่ม 21 สิงหาคมนี้ถึง 27 สิงหาคมนี้พลาดแล้วพลาดเลย เติมดีเติมคุ้มต้องเว็บเติมเกม .com เท่านั้น
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะมาเจอกันใน EP ที่2นะครับปริศนาท้ารบใครวะ รอบนี้นะฮะเป็นนักแข่งทีมอื่นนะฮะรอบที่แล้วเนี่ยเป็นนักแข่งทีมตัวเองเนาะอันนั้นคือปันปัน แต่ไม่คิดว่ายอดวิวจะดีแล้วคนสนใจอยากดู EP ที่2เยอะรอบนี้เลยไปติดต่อหานักแข่งทีมอื่นนะฮะเพื่อมาทำ EP ที่2บอกเลยว่ารอบนี้ ยากมากยากยากยากเดี๋ยวมาดูกันว่านิกมาเนี่ยเขาจะทายถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็มีรางวัลให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปคุยกับน้องๆกันเลยนะฮะพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ใบที่หนึ่งให้ก่อนดีกว่า
เผลอเปิดกดอะไร
ไม่ใช่
เอาใบที่หนึ่งอ่ะพี่ใบให้ก่อนเลย ชื่อในแข่งมีตัวอักษรตัว
ใครวะ
O แล้วก็โลโก้ทีมของเขาเนี่ยเป็นมีสีขาว อันนี้ใบที่หนึ่งมีทั้งหมด6ใบที่จะใบให้พวกเราเนาะเอาใบหนึ่งไปก่อน
สีขาว
แค่นี้ก็เดาไม่ยากนะสีขาวพี่น้อย
โอซาก้า
ฮะ
สีขาวไง
แพ้มึงรอดูกูแพ้
เฮ้ยเฮ้ย
สีขาว
เฮ้ยถ้ามั่นใจตั้งแต่อันนี้ก็ตอบได้เลยนะแต่ ถ้าผิดมาก็
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปนะ
อดได้รางวัล
นี่เดี๋ยวกูไปไล่ดูชื่อให้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูรอคำใบ้ดีกว่าเฮียกูรอคำใบ้นี่ดีกว่า
อืม
<laughs>
ไอ้ฝ่ายแพ้กูจะเอาไฟไปจี้ไฟให้ด้วยเดี๋ยวถ้าแพ้
ก็คือห้ามตอบชื่อซ้ำกัน
อ้าว
โอเคป่ะ
โอเคพี่
คือใครได้คำใบ้สองแล้วชัวร์ก็ตอบก่อนได้เลย
ก่อนก็ได้ชื่อคนนั้นก่อนนะ
อ๋อ
ก็คือรางวัลมีให้ 1,000 บาทให้ตอบถูกอ่ะ
หนึ่งโอซาก้า
เอาวะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย
เปิดโลโก้ทีมรอแล้วตอนเนี้ย
เปิดไหนๆแล้วว่าโลโก้ทีมอ่ะแป๊บนึงกูดูก่อน
เอาง่ายถ้าฟิลได้สองคิวแรกเปิดได้อีกใบหนึ่ง สองคิวแรก
ฟิวมึงยิงให้ได้นะฟิวยิงให้ได้นะมึงอะ
สองคิวแรกเดี๋ยวมีเปิดรูปด้วยนะ
เฮียนะ
หนึ่งโอซาก้าเนี่ยหรือว่าเนี่ยหนึ่งโอซาก้าสองวันไปเนี่ยเหี้ย สามพันบอลนะ ใครอีกอะ
เอา
หัวนะกูมีหัว
ทำไมกูทำไมกูมี sense ว่าคนเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่ในหัว
เนี่ยโอ
กูมี sense อยู่
เฮ้ย
ซาก้าเนี่ยไอ้
คนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
คนเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
สะดุ้งสะดุ้งหวบโอ้ยมาดิ
เฮีย
เป็นเลยวะ
อยากตอบเลยนะอยากตอบเยอะแต่กูรอคำใบ้ดีกว่าเยอะหัวกัน
ม้วนม้วน ม้วน ม้วน ม้วนมีม้วนเฮ้ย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 อัดตัวตายโอ้โห
โอ
โอ้ย
โอ้ยฟิวไม่
้ยขี้อ้าว
กูว่าใช่
ยิงหัวเลย
กูรู้สึกว่ากูเคยหนึ่งหนึ่งกับมัน มัวโคโน่
ใครใครม้วนอ่ะ
เฮียอีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้คือ
ตอบแล้วก็
ผมเก็บ
ไอ้
ตอบเลยนะ
ไว้ในใจก่อนผมเก็บไว้ในใจ
เหี้ยคนอีกละ
ตอบแล้วก็ตอบเลยนะ
ก่อนเก็บไว้ในใจก่อน
ม้วน
เก็บไว้ในใจก่อนอันเนี้ย
ตอบแล้วก็ตอบเลยนะ
เฮ้ยถ้าเองเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยเพื่อนก็แบบอ๋อเฮ้ยกูเอาว่ะชื่อนี้
อย่าผมเก็บไว้ในใจก่อนพี่
ระวังนะ ระวังโดนเหวี่ยงนะเอาฟิล
เก็บไว้ในใจก่อน
อีกหนึ่งคิวฟิล
ตอบแล้วก็ตอบเลยนะไม่มีเปลี่ยนนะสมมติถ้าตอบไปแล้ว
ฮะ
ได้ได้ได้
มันจะเอาเปรียบกันเกิน
อีกหนึ่งคิว
เจอพลังจ๊อดจูขออนุญาตนะ
เอาได้แฟร์เอาได้แฟร์
มันมีอยู่สามคนตอนเนี้ยสามสี่คนเองไอ้เหี้ยสี่คนอะ คนละชื่อไป
โลโก้สีขาว
ก็สีขาว
ลองดูว่าโลโก้
เนี่ยพี่ฟังผมเนี่ยคนละชื่อไปเลยเนี่ยบริลีกอะมีชื่อตัวโอนำหน้าไม่กี่คนเองสี่คนอะ
โอ้ยมันหลายคนนะเนาะ นักแข่งโปรลีกอ่ะ แต่แล้ว
พี่บอกว่าสี่คนเอ้ยพี่บอกว่าสี่ มีแค่สี่
ก็สีขาวไม่ใช่สีขาวทั้งหมดแค่มีจุดสีขาวนั่นก็สีขาวแล้วครับ
<laughs> ใช่
เนี่ยผมดูทุกทีมไงไม่ผมดูทุกทีม
เอ้ย
โอ้
เมื่อกี้ไปดูทุกทีม
KG Evote Magic EA
มันก็มีหมดมีเกือบหมด
DB K D G
เฮ้ย
แล้วไหนว่าโลโก้ทีมนี่ไง
ไอ้ฟิว เดี๋ยว มึงตึงเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยเปิดคำใบ้ด่วนเลยพี่2 คิวแล้วนะพี่เปิดด่วนๆเร็วเร็วเร็วได้วิเคราะห์
ได้หยุดก่อนไอ้ฟิวเดี๋ยวพึ่งนะ
ได้วิเคราะห์ได้วิเคราะห์เปิดเปิดเปิด
คำใบ้ที่สอง
<laughs>
ให้ดูรูปให้ดูรูปอ่ะให้จะเอาคำใบ้หรือเอาดูรูป
ดูรูปดูรูปพี่
คือยังไง
ดูรูปพี่เปิดรูปที่หนึ่งให้นะ พี่บอกว่าคนนี้ขาวมาก
ฮะ
เว็บ
ขาวมาก
ผู้หญิงแน่เลย อ๋อฮะ
ฮะ
พี่ผมขอตอบพี่ผมขอตอบ
ใครอะไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่อยู่ในหัวกูแล้วอันเนี้ย
พี่ผมขอตอบพี่
เอ้ยอ่ะ
ผมขอตอบก่อนนะ
เอาได้เลยคือ
ผมมั่นใจ
ถ้าตอบก่อนนี่คือเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะเอาจริง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไอสองพี่ของพี่เปิดตอบป่ะเนี่ยอันสองเนี่ย
เปิดดิ
บุ๊กก๊อตพี่บุ๊กก๊อต
เปลี่ยนไม่ได้นะชัวร์เปล่าเมล
พี่ เชื่อบุ๊กก๊อตบุ๊กก๊อต
โอเค ก๊อต
มันตัวพีนำหน้าไม่ใช่เหรอ
เชิงใช่ป่ะเฮีย
แต่ถ้าเปลี่ยนหัก 200เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปากคงนี่ไง
เราแล้วตอบ
โอ้ย
ล่ะนี่ไงล่ะติดเล่นไงนี่ทำส่งไปด้วย
ไอ้เหี้ย
ตัวปันศพแต่งตัวคล้ายๆนะพี่
ฮะ
ตรงเนี้ย
ที่เมียดูของผมก็รู้เลยยังไม่ใช่
แต่งตัวคล้ายๆเนี่ย
อันนี้ไม่ไอดีพี่น้อง
ก๊อตน่ะ
ไม่เราก็สีดำเลย
อยู่ใส่วะ
เอาว่ะยังไงครับยังไงครับ โอ้ยโอ้ยมาดิ
ว่ามันใช่
โอ้ยบักเข้ามาได้ไงวะไอฟิว
ชื่อ <laughs> หมดเวลาจัดเนี่ย
เอาดิมี snipe ด้วยเล่น snipe ด้วยนะฮะ
เฮ้ยพวกเขาจะจับเสน่ห์เราให้แปลกกว่าไอ้อะ
เล่น snipe ด้วยฮะ
แสกกลางเลย
ใครวะ
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ใช่ไหมวะ
เนี่ยทรงผม
ว่า
แสกทรงผมแสกกลางคิดถึงไอ้ผู้ก๊อตเลยกูเลยเรียกไอ้ผู้ก๊อต
แน่
ผมขอตอบกลางคันได้ไหมพี่
อ่ะเอาเดาเดาเดาได้แต่ถ้าใครจะตอบชัวร์ต้องบอกมานะบอกพี่ไปเลย
ตอบเดี๋ยว
เอาผมขอตอบนะขอตอบนะไม่เดานะ
เออตอบเดี๋ยว ตอบเดี๋ยว
ปูนก๊อต
ปุนก๊อตเอ้ยเฮียปุนก๊อต
ฮะ
เฮ้ย
แสกกลางนะเฮียตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ปูนก๊อตผมเอาปูนก๊อตนะตอบไปนะ
พี่บอกเอางี้ ไอ้บอดี้ให้หัว
เฮ้ย
รูปไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปจริงๆของเขา
ไอ้เฮีย
ที่จริงหัวได้ไงวะ
ไม่ใช่รูปอ่ะพี่บอกไม่ใช่รูปจริงๆของเขา
ไอ้เฮีย ไอ้ปุนก๊อตมัน
ยืนยันคำเดิมปูนก๊อต
ก็แสกกลางไง
นานแล้วนานแล้ว
แสกกลางอยู่
ยืนยันคำ
รูป
ปุนก๊อตอะ
เดิมปูนก๊อตผมอะ
ผมเอาปุ๊กก๊อตแล้วกันปุ๊กก๊อต
ได้ได้
ไม่คุณไม่ใช่มันไม่ใช่เจ้าโไม่ใช่
ปุณก็เคยแสกกลางนะปุ๊กก็แสกกลาง
น้ำปูน
เราไปย้อนดูสิใครแสกกลางว่างในโปรลีกอะ
ผมยืนยันคำเดิมเลยของผมอะ
ดาเลนไอ้ดิวไอ้ดาเลน
อ่ะ
โอ้โหเกินไปว่ะ เกินไปว่ะ
ไอ้เหี้ย อ๋อเลยกูเจออย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย
เราดูเฉลยแล้วกัน
ใบเสริมให้ ตำแหน่งสไน
ฮะ
ฮะโหเรียบร้อยเลย
เหี้ยเอ้ยหมดแล้ว
ตำแหน่งสไนใครวะ
แต่ตึงแต่ตึง
เรียกหัวแล้วโมโมโมเรียกมือเนี่ย
แต่ตึงแต่ตึง
ไม่ใช่โมโม่หรอก
โมโม่เหรอเดียว
เหี้ย ตัวโอนำหน้า
โมโม่เหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาว่ะฟิล ยังไงครับ
เสียง โมชิ
2-2
ตำแหน่งสไน
โมชิโมโม่
อะเดี๋ยวโมชิแสกกลางเหรอ ฮะ
เออพี่ดูทรงผมเลยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เฮ้ย
มันระดับคอ
เฮ้ยเอาว่าดูกันโอ้
โมโม่ก็แสกกลางนี่ใช่ปะไอ้เหี้ยโมโม่ก็แสกกลางด้วย
ย เอาละฟิลขึ้นนำ3-2
ตำแหน่งทนายอย่างนี้ต้องรีบทนายปะ
ใบที่สอง
เฮ้ย ของไม่เปลี่ยน
ใบที่สอง
ติดอันดับท็อป10ในโปรลีกตอนนี้
เออก็ทนาย
ก็ตัดไปได้ไปหลายทีมอยู่นะ
สไน
อะไรวะ
ได้ไงไอ้ลิมิตไงเนี่ย
ตัดไปได้หลายทีมอยู่นะ ตัดไปได้หลายทีมอยู่นะ
ลิมิตไง
สมิงไม่ใช่สมิงติดโควิดอยู่ตอนเนี้ย
เออเนี่ยลิมิตวิดีโอเหรอกู
เฮ้ยอาจจะมาก็ได้สมิงก็แสกกลางนะ
สมิงทำสีผมหรือเปล่าสมิงอ่ะ
ไอพีคบอกมีตัวโอด้วยมันก็คิดด้วยดิใครมีตัวโออ่ะ
กูดู อืม
โอโอ
มีหลายคนนะตัวโออ่ะ
ไปอ่ะ
กูว่ากูต้องโดนหัก200ไว้เฮีย กูดูทรงละ
เล่นสไนคนนี้เล่นสไน
อ่ะ ใครนี่
มือสไน
ไอ้กระป้อมเหรอวะไอ้เหี้ย
เออว่าใช่
ขาวนะขาวนะไม่ได้ดำนะ
โอ้เฮ้ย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  กระปอมแสกกลางเหรอก็ ตอบ โอ้ก็คิดหน่อย
แสกพี่มันแสกกระป้อมมันแสกอยู่
เอาชนะอีกหนึ่งเพื่อเปิดใบอีกหนึ่ง
เพียกมันเปลี่ยนได้ใช่ไหมพี่ให้พี่บอกสไลด์มาแล้วเนี่ย
ก็เปลี่ยนได้หมดเลย
โอเคเดี๋ยว
เอ้าเฮ้ย
โอ้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฟิวเวอร์
เฮ้ย ไอ้ฟิวเกินไปหรือเปล่า
อะ
เด็กกระป๋อมแบบ
หาเปิดใบเปิดใบเปิดใบนะ
ไอ้เหี้ยเอา
ในทีมความสองรอบเหรอวะ
ใบที่สามปั๊บ
ผม ในนี้กลับ
ฮะแต่อยู่ในนี้เลยใช่ไหมพี่
คนที่อยู่ในเนี้ย
ใครวะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ฮะ
คืออะไรวะพี่
อ๋อก็ไม่ใช่นี่ไงก็คนที่อยู่ในนี้ไม่ใช่ไงก็
งง
อ๋อ
ก็
อ๋
อ๋อโอเคโอเค
ตัดไปได้
อ
อ๋อ
เยอะไงเอา
เฮ้ยโรแมนก็ไม่ใช่ละ
ตำแหน่งสันไหน
โมโม่ว่ะมีตัวโอนะ
อืม
โมโม่ทรงให้แสกกลางจัดนะ ว่าชัวร์
แต่โมโม่กูเคยเห็นตัวจริงไม่ได้ขาวขนาดนี้นะ
ทรงช่าง
มันไม่ได้ขาวขนาดในรูปนะ
เพแต่งรูปพี่แต่งรูป
รูป
เดี๋ยวผมขอดู
รูปปรับ
รูปก่อนรูปนั้นใหม่หน่อยพี่
รูปปรับรูปปรับรูปปรับ
อ๋อรูปปรับ
ไม่ใช่รูปจริงๆของเขา รูปปั่นแล้วกันนะรูปปั่นรูปปั่นนะฮะรูปปั่น
เนี่ย เอาจริงนะไอ้เหี้ยทรงผมมาเหมือนโมโม่เลยแต่ถ้าดูในรูปอะเหมือนอันนั้นอะเขาเรียกอะไรนะ
เออ
โมโม่โมโม่โมโม่
ชายสี่อะ ไม่แต่ชายสี่เนี่ย
อันนี้คือ วิเคราะห์ด้วยกัน
เออ
แต่ตอบได้คนเดียวนะครับ
โอ้ยากอยู่นะไอ้เหี้ยยากนะตอนเนี้ย
จริง
บอกมืออะไรมามันก็ง่ายนะแต่คิดไม่ออกเลย
ดู การเล่นของเขาหน่อย ดูการเล่นของเขาหน่อยอันนี้เล่นแบบไม่มี skin ปืนนะ step คล้ายๆเมลเลย
ฮะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยยิงแต่หัวเฮ้ยถ้ามี skin เนี่ยมันตายตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้ฟิวเนี่ย แล้ว
แต่เย็นเจอ
ไม่เห็นคนโอเค
มันคือผู้ใดคือผู้ใด
เฮ้ย
ไม่ใช่
รอบหน้าต้องเล่นแบบมี skin ปืนละ โอ้ย
อุ้ย
นี่ก็ไม่ใช่ละ
โอ้ย
เรียบร้อย
อันนี้ไม่มี
มาต่อยเลยละกัน
โอ้ยโอ้ยฟิวไอฟิวไอฟิวโอ้โห
มีตัวโอหมายถึงว่าตัวโอนำหน้าเหรอ
โอ้ยโอ้ย
ตัวอะไร
ยิง
เดี๋ยว
กูได้ไงวะ
โอ้ยยิงโดนได้ไงวะ
หนึ่ง
คือ
เกือบ
ปัญญาบังคับ
พี่บอกว่ามีตัวโอนี่หมายถึงว่าตัวโอหมายถึงทุกชื่อหรือว่าชื่อนำหน้าตัวโอ
ในชื่อ โอในชื่อตัวโอในชื่อ
ตัวโอในชื่อดิเออ
มีคนหนึ่งไหลเนี่ย
กูว่าใช่ว่ะ
อ่ะ อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยสไนคมว่ะเฮีย
ยิง no scope แบบเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย กูว่าใช่ว่ะ กูรอดูอีกใบก่อน
บ้าเหรอ
อ่ะเหี้ยกูว่าดาววอนเนี่ย
เฮ้ย
ดาววอนแน่เลย
เฮ้ย
ไอ้ดักก็ทรงผมอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยสไนด้วยใช่ไหมเดียว
เออพี่รอดูดิไปดูทรงผมอ่ะเนี่ยแล้ว
เฮ้ย มาดิ
พี่ไปนี่ ดี
ไม่ใช่เนี่ย
เอาเด้
โอ้สาม
ดาววอนแน่เลยเฮียเอาจริงนะเนี่ยแม่อันนี้ดูทรงผมนะไปดูทางซ้ายหัวเขาไหมเห็นปะ
แมวจะเปลี่ยนคำตอบไหมหรือเอาคำตอบนี้
เปลี่ยนพี่มือสไนผมไม่ใช่ปุ๊กก๊อตไล่ปุ๊กก๊อตเล่นสไนเป็นเลย
อืม
ผู้ก๊อตเล่นทนายให้เป็นเลยเฮ้ยอาจจะไปฝึก
ใช่
กูโทรหาดาวอนเลยไอ้เหี้ยกูโทรแป๊บ
เอ
ถ้าเขาไม่รับแปลว่าไอ้นั้น
ออย่าหาโทรอย่าหาโทรน้องอย่าโกงอย่าโกง อย่าโกง
ไอ้หัวใจนะไอ้เหี้ยทรงผมมาดูร่างดูทรงผมเห็นไหมโคตรเหมือนนะไอ้เหี้ย
โอ้ย เอาวะ
ใครวะ
มาดิดีเซิร์ตดีเซิร์ต สูสีเอาคู่นี้ ไอ้
โอ้ย
เฮ้ย
แทบช็อก
หุย
เวอร์
ว่าจังหวะจะคมก็คมเลยอะแบบ
เหี้ย กากว่ะ
หัว
เพลงอันนี้มือสไนของคนในทีมโปรลีกเลยไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ของ เออของทีมเลยใช่ปะ
ใช่ ชนะไม่ได้ทำแต้มขึ้นมาไม่ได้นี่ไม่ได้ใบเพิ่มนะต้องตอบแล้วนะ
ฟิลฟิลยิงยิงไฟยิง
เออไฟต้องยิงหน่อยแล้วไฟ
ก็
แล้วใบอ่ะ
เออเฮ้ยเอาว่ะ
พี่ซื้อผม
มึบเอ๊บ
คอย เดี๋ยวรอนี่กัน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเวอร์เพลงขอตอบก่อนเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย ใครใคร
โมโม่โมโม่
โมโม่
ไว้อะใช่โอคอ
เอาวัน
ชัวร์ไหม
โมโม่
มอนะ
ถ้า
เอาวันมอแล้วกัน
ชัวร์พี่ชัวร์
เปลี่ยนคำถามนี่เหลือ800แล้วเงินรางวัลน่ะ
พี่เอาวันมาพี่เอาวันมา
วะฮะ
เออไม่ใช่โมโม่โมโม่พูดดิพูดดิ
<laughs>
ดิดิดิ
เอา
เอ้ยวันมอเฉย
พูดมาตัด
เอาว่าเอาว่า
โมโม่โมโม่
อีกสักใบครับ
นี่ลังเลจัดเนี่ย
โอ้ ยเม็ดเดียว
ไม่จบก่อนไม่
ไอ้แก่ฟิวไอ้แก่ฟิวไอ้เหี้ยยิงก็ยิงไม่สู้โอ
ฟิวชนะฟิวชนะโอ้เอาให้ได้คำใบ้กันฟิว
้ เหี้ย
อ้ำเอาจริงแล้วกัน
ตัวหน้าแพ้มือสไน
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ตอนไอ้นี่ดีกว่าเปิดให้ช่วงแบบถ้ามันแพ้แต่ว่าเปิดให้เนี่ย เอาดิเอาดิแล้วก็แย่งกันตอบแล้วกัน
เอาชาร์จด้วยมาดิเอี้ยชาร์จด้วย
ใครได้ไม่แบ่งกูทืบ พูดแค่นั้นอ่ะ
ไอ้เฮ้ย ไอเมลได้เหลือ800แล้วตอนเนี้ย
แค่ฟิลแพ้มันจะพูดยังไงแล้วไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะ
โอ้เขาเล่นผิวขนาดนี้เหรอวะ
โอ้ยเหลี่ยมดีว่ะ
นี่แปลกๆว่ะ
ผิวไหม
ผิวดิพี่
เอาเรื่องว่ะหลบมุมหลบซ้ายว่ะ
ไป
ดาวอนหรือเปล่าวะ
อ้าวเหี้ยไอ้ดอกไปไหนวะ
ดาวบอลเขาเล่นสองชาร์จเป็นนะเว้ย
อ้าวไอ้ดอก
ไม่ทำไม
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
หรือว่าไดมอนด์
ดอกตกไหนวะ
แต่บอลมันจะสมัย ไม่ใช่หรอพี่บอกว่ามันสมัยก็ดาวบอล
หรือว่า
แพ้เขาเป็นสองเดียว
กระปอมหรือเปล่าวะสเต็ปคล้ายๆกระปอม
ไม่ใช่แล้วพี่
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะพี่จอพี่จอ
นี่ปั่นนะ
ไฟเขาวางเป้าอยู่นะอย่าเพิ่งโผล่นะน้อง
ทีมกูแบบให้กำลังใจจัด
เขาแอคว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาปักธงเหมือนกันอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไฟวงอยู่เขาไฟวงอยู่เขา
เหี้ย
เฮ้ย
มันมีไฮโตะนะระวังนะมีไฮโตะนะมันยังไม่ปั๊มยานะ
เขาเล่นวง
เอาเลยละกัน
เขามีไฮโตะล้างน้อง
เรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ย
ว้า
ไอ้
นี่ไง
นี่ไง
โอ้ย
โอ้โ
นี่ไง
เออ
ห
เหี้ย
ว่ะกูคิดเหมือนเมลเลยว่ะใช่แน่เลยกูว่า
ใคร
ตับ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 
แย่งกันซะแล้ว
เขาก็เห็นโมโม่เล่นชาร์จเลยอ่ะ
กูแพ้ไอ้เหี้ยแพ้
รู้สึกโมโม่เล่นชาร์จเล่นเป็นยังไง
เมลเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนคน
ไอพี่ฟิวอย่าเพิ่งเล่นนะไอ้เหี้ย
ผมว่า
เปล่าเปลี่ยนคนเปล่า
โมโม่ผม
ยัง
ไม่เล่นนะ
ว่าโมโม่โม่
เออกูคิดเหมือน
ฟังผม
ตอนนี้
กันเลย
ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน
ยิงเม็ดเดียวคมๆเนี่ยโมโม่เชื่อผมดิเล่นเม็ดเดียวกับผมด้วยแสดงว่าเขามั่นใจ
มาใบอ่ะฟิวแป๊บนึงนะฟิว
เจ๊เว้ย
จุกไว้ก่อนนะใบต่อไปนะใบที่สี่ บับมาแล้ว
ฮะ
เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเป็นสตรีมเมอร์ด้วย
น่าเข้าทางกูแล้วไง
เอาว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเป็นสตรีมเมอร์ด้วย
เดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะ
ยูทูบโมโม่มีด้วยเหรอวะ
ไม่มี ไม่ทำทำแต่สตรีม
ไปแล้วจ้า
หลักพงหลักพันหลักร้อยก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
ใช่
โมโม่
แล้วมึงไม่เคยทำยูทูบไม่ใช่เหรอ
โมซีเฮดละกัน มัน
ฮะ
ตอบคำถามเดียวกันไม่ได้ด้วยแล้วตอบคนเดียวกันไม่ได้ด้วย
หาแล้วกัน
เอาใครมั่นใจก็ตอบก่อนเลยใครไม่มั่นใจก็รอ แต่รอช้าโดนแย่งนะ
โดนแย่งไป
โดนแย่งนะ
เพจโมโม่ชื่อเอยูทูบโมโม่ชื่ออะไรวะมีด้วยเหรอวะเนี่ย
เล่นผิวๆอย่างนี้เอ้ย
ไม่มี
นี่ เดียวพอ
โอ้โห
พี่ ใบครับพี่ใบครับตามสไตล์
เกินปุยมุย
นะ
ใบนี้สำคัญใครจะกดตอบก่อนแค่นั้นเอง อ่ะ
เออ
ใบที่5นะครับปั๊บ เคยได้แชมป์
โอ้โหเหี้ยพี่ปอม
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยฝันสลาย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เลยเนี่ย
พี่ปอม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 พี่
กูรู้แล้ว ทีมเรานี่แหละไอ้เหี้ยใคร
เคยได้
ปอม
ใคร
แชมป์
ไอ้เหี้ยพี่
ปอมไงไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
พี่ปอมโหยผมตอบก่อนไอ้เหี้ย
อะไรแชมป์อะไรก็ได้นะหมายถึงเคยได้แชมป์
ฮะ
แชมป์โปรลีกแชมป์ระดับโลกแชมป์อะไรก็แล้วแต่เคยได้แชมป์อ่ะเคยได้แชมป์
ไม่ อ่ะ เนี่ย
ซีจีแชมป์เลยวะ
ไปดิ รออะไรอ่ะ
ไม่ ยังไม่มี
ไอซีจีแชมป์เลยวะ
ไม่เกือบได้เอเชียแต่ไม่ได้ป่ะวะไม่ได้ไม่ได้
เขามีแชมป์อะไรนี่
เฮ้ยพี่ เลย
ซีจีอ่ะ
พี่ปอมเลยเนี่ยกูพี่ปอมเลยแต่พี่ปอมไม่ stream ไอ้เหี้ย
อ้าวจบแล้วเหรอ
ถูกแล้วพี่
ตายแล้วพี่
เฮ้ย โอ้ย
เหี้ยตึงด้วยไอ้เหี้ยใครวะ
โอ้โห ดูไม่ทัน
ไม่เงย
ขอ
เคยได้แชมป์
ไม่ ผมขอไม่ผมขอดาวอนดาวอน
เครียดเลย
โอ
ดาวอน้ดาวอน ผมขอดาวอนครับกู
พี่ขอไม่เหลือดิเออมึงเอาไปเลยดาวันอ่ะ
ไม่ ขอดาว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หนักเลยอ่ะ
ใบเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบนึงใบที่หนึ่งนะ ชื่อในแข่งมีอักษรตัวโอโลโก้สีขาวก็ สโคป
สวัสดีข่าว
เล็กเข้ามาอีก
ดีเอ็กมีสีขาวด้วยเหรอดีเอ็กมีไหม
ก็ทัดดูดีเนี่ยใบที่สองเนี่ยสำคัญติด top 10
ไอ้เฮียดีเอ็กไม่ได้อยู่
<laughs>
ไม่เอาเปลี่ยนได้ครับเขาบอกว่าเปลี่ยนได้
ติด top 10ไกลว่าดาวอนแล้วดาวดีเอ็กไม่อยู่ในนี้
ไอ้เหี้ย
ดูสิดูสิใครเนี่ยได้แชมป์เคยได้แชมป์ติด top 10ด้วย
โจนะพี่ผมขอโจนะ
ฮะ
ที่จีนเขาไม่ได้
โดนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แชมป์อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูสีผมดิดูสีผมสิ
ไม่รู้เอ้ยยังไงดีกว่า
มาซาเปอร์
เอ๊บ ใบที่สามก็คือ
ตูด
คนที่มาเล่นด้วยเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปนี้เลย ก็ดูเอาไม่ได้อยู่นะ
โอ้ยกูเครียดว่ะ ใครวะ
ใบที่สี่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์ด้วย
ตอนแรกกูมั่นใจว่าโมโม่แล้วพอว่าแชมป์เนี่ยคิดหนักเลย
ใบที่ห้าเคยได้แชมป์
<laughs>
พี่จะเปิดรูปที่สามนะ ครับ
เนาะ
พี่ผมก็ตอบพี่
ใครอ่ะ
<laughs> บุกก๊อต
เอา เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่บุกก๊อตมุตไน
เอาคนอื่นคนอื่นคนอื่น
บุกก๊อตมาบุกก๊อตมุตไน
เอาช่วยนะ
เออ
บุกกูเยี่ยมบุกก๊อตมึงเจอกู
ช่วยนะ
บุกก๊อตมึงเจอกูตรงนี้กูจำได้เลยสมัยเนี้ยกูจำได้
แล้วกูจะรู้ไหมไหนเหี้ยโอ้
เอา เอา
แล้วกู
ไม่ไหว
เอา
จะรู้
ไม่ไหว
เอาเอาคนหนึ่งตอบ
ไหมเนี่ย
เออ
มานะ อาจจะไม่ถูกก็ได้อาจจะไม่ถูกก็ได้
โอ้ หมดเลยเฮียเอาดาวบอลนั่นแหละเออดาวบอลไม่อยู่เฮีย
ฮะ
ออกไปที่เฮีย เอ้ย
<laughs> ไอเดียว ไอเดียวไอเดียวเล็งดาวอนไว้แต่ดาวอนไม่อยู่ใน top 10
เออ
เอ้ยไอ้เหี้ย
มึงเห็นไหม top 10อะมึงเห็นหมายเลข10ไม่ได้ทีมซีจีอะ top 10อะมึงเห็นไหม
โอ้ <laughs> มีใบที่6ให้เลยนะ น้องๆ
โอเคพี่ <laughs> นี่ไงกู้ได้
โอ ใช่เลยกูว่าใช่เลย
ได้เว้ยกูว่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้มีกันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มือตำแหน่งไม่ใช่เหรอ
มือสไนไงก็ถ้าเขาจับสไนก็เป็นมือสไนไง
ก็ปั่นไง
โอ้โห
เนี่ยกูว่า
มาแล้วทำไมเชิงอะไรมันไม่ใช่นะบุกกอนเล่นแบบอย่างนั้นแหละกูแค่บอกสไลด์มากูเริ่มลังเลแล้ว
เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปเต็มๆของปุ๊กดีกว่ามา
บุกก็แต่งหญิงครับบุกก็แต่งหญิงหรือ
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ล่ะ
เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงดูรูปมันก็ปั่นเลยไอ้เหี้ยปั่นจัดเลยอะ
เขวเลยอ่ะโดนมือสันในเขาให้เขวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวตามปุ๊กเข้ามาก่อน เดี๋ยวสัมภาษณ์ปุ๊กนิดหนึ่ง รอปุ๊กเปิดไมค์ได้ไหมปุ๊ก
โอ้โหรูปมาเป็นหมาเลยว่าละตำศพไม่ยุด
เออ เหี้ยจัดเลยอ่ะ
ปุ๊ก
เน็ตมันปิง
ดูหน้าจอพี่ปุ๊ก
โอ้ย
นี่พี่
โอ้ย
โคตรตึงเลยอะลูกพี่ตึงจัดอะ
คำไม่ คำไม่ก็ลายอ่ะ
โอ
นี่
เอาใหม่ไห้มพี่ผมเมื่อกี้ผมยังไม่เต็มที่เลยเอาใหม่ไหม
เออมันยังไม่เต็มที่เลยอ่ะ
โอ้แม่ง ไอฟิวแม่งแพ้ได้ไงนี่พี่ไล่แม่งเปิดมาเนี่ยไอเมลมันตอบแล้วอ่ะเนี่ยแค่เปิดมาแค่เนี้ย
แสกกลางเลยพี่ผมนึกถึงคนเดียวอะแสกกลางอ่ะลูกก๊อตอย่างเดียวอ่ะ
ไอ มันตอบไปปุ๊บเลยนี่ขนาดเอาแบบเอารูปปั่นๆมาเลยนะ ถ้าเปิดแค่รูปเดียวถ้าเปิดรูปสองรูปสามเรียบร้อยเลยเด็
มือสไลด์ด้วยพี่อ่ะมือสไลด์ด้วย ชอบจัดอะรูปเนี้ย
อัน
MVP เลยพี่
นี้พี่ทำให้เองป่าวะ
ใช่พี่ดำทุกคนเลยตอนนั้น
เออ
รูปผมดิพี่ฮ่าฮ่าฮ่ารูปผมดิ ผมว่ามีนะ
มีป่าวะรูปเมลอ่ะ
มี
มีพี่มี
มี
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เมลไอ้ปุ๊กก่อนปุ๊ก ตอนนี้อยู่ทีม เผื่อ
CG ครับ
อยู่ CG เนาะตอนนี้
เออ
มาแรงนะเมื่อวานนี้ก็ตีกับ
เป็นไง
CG แพ้ตลอดเลยว่ะ เดี๋ยวดีจัด
แล้วท่านปุ๊กอตคิดว่าทีมนิกมานี้เป็นยังไงครับฟอร์มตอนนี้
ก็
<laughs> งั้น
ก็
อ่ะ
ตึงครับพี่เมลครับ
เอ้ยเอาว่ะ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
เอ้ยเอามาปุ๊กอันนี้พี่ก็เห็นปุ๊กเริ่มมา
อืม
stream แล้วเห็นกลับมา stream บางทีตื่นมาเช้าบ้าง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงสถานะโสดหรืออะไรยังไง
โสดครับโสดตลอดครับ
เฮ้ ยใช่เหรอ
สถานะพี่สถานะโสดแต่เด็กเพียบพี่
แน่นอนครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเมลกูว่า
<laughs>
ไม่มั่วแต่ทั่วถึงอันเนี้ยคนเนี้ย
แปลก
ไม่มีคุยเหรอตอนนี้ไม่มีคุยเหรอปุ๊ก
ๆไม่มีเลยไม่มีผมเล่นแต่เกม
ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลย
ใช่ไม่มีจริง
เอ้า เอาว่ะสาวๆครับทุกคนครับอ่ะ เห็นรูปปุ๊กแล้วเป็นไง ต้องจีบแล้วแหละ
เชื่อใจไม่ได้ครับเชื่อใจไม่ได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวคือรูปปุ๊กให้ใหม่ ปุ๊กส่งมาให้อยู่นี่ตอนแรกว่าจะเอารูปพวกนี้กลัวแบบ ถ้ารูปนี้จำได้ไหมเมล ถ้าพี่ปิดคออ่ะ
ยังไงพี่
เนี่ยรูปปุ๊กเนี่ย
ถ้าปิดหัวเราให้เห็นคอลงไปเหรอ
ที่ใส่เสื้อ KOG เห็นไหม
เห็นพี่เห็นแล้วเราปิดตรงไหน
ปิดหัวไง จะรู้ไหม
โอ้ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าผมทรงผมมาทรงผมพี่ปุ๊บมาเป็นเอกลักษณ์ไงจำง่าย
ถ้าปิดหัวคือไม่รู้เลย
โอ้ถ้าปิดหัวนี่ผมตอบเควินนะนี่
แล้วปั่นเลยเนี่ยใส่ชุด KOG ด้วย
เออ ถ้าปิดหัวนี่ตอบเควินนะเนี่ย
นี่ตอนแรกจะเอาชุดนี้
เควินไม่มีตัวโอไงเนี่ยเควินไม่มีตัวโอไง
ตอนแรก อ๋อชิบหายแล้ว
เออว่ะ
นี่ตอนแรกจะเอารูปนี้ปิดหัว
ไอ้เหี้ย
EA ด้วย
ต
นี่
ไม่รู้เหมือนเดิม
อบกระปอม
พี่ปอมเนี่ย
พี่ แต่เห็นกระเป๋าก็เหลือเอง
กระปอมเลยอย่างเงี้ยทรงเดียวกันเลยเนี่ยทรงเดียวกับที่ถ่าย EA เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย ได้แชมป์ด้วย
อันนี้อ่ะรูปนี้ล่ะปิดหัวตอบถูกไหมถ้าเป็นรูปนี้
ได้แชมป์ด้วย
เด็กช่าง
ถูกพี่
ไม่ที่พี่ไม่อยากพี่ไม่เอารูปพวกนี้เพราะว่า
เอาได้อยู่
กลัวปุ๊บมันลงแบบหน้าเฟซตัวเองแล้วแบบมีคนเห็นแล้วไง
ๆเนี่ยไม่ได้ลงเฟซเลยรูปพวกเนี้ยพี่ลงแต่ไอจี
อ๋อเหรอ ครั้งนี้ออกช่องพี่แล้วอันนี้เป็นไรปะเนี่ย เอาวะ
ไอ้ได้หมด
เฮ้ยสาวสาวสาวๆนี่ครับนี่ ไม่น่าเชื่อว่ะปุ๊กไม่มีแฟน
พี่เคยเห็นว่ามีแฟนยังไง
เมลเชื่อไหม
เชื่อพี่แต่ว่า
เชื่อไม่เชื่อ
เชื่ออยู่ว่ามีแฟนแต่เด็กอะพี่เพียบเลยพี่เด็ก
ไม่ใช่ละ
เยอะจัดเนี่ยเยอะจัด
โอ้ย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 เกินไปไหม
พี่มันไม่เกินหรอกพี่นี่สาระเลยเยอะจัด
ดูท่าแล้วเมลอิจฉาเมลอยากมีใช่ไหมล่ะ
ไม่ครับ
เนี่ยจีบเลยพี่เมลจีบเลยเนี่ยรูปเนี้ย
ได้นะน้องๆนะ ก็อาจปุ๊กติดตามปุ๊กได้ที่ไหนบ้างตอนเนี้ย
เพจปุ๊กก๊อตครับ
เพจปุ๊กก๊อตเนาะ ก็แล้วก็ YouTube ได้ทำไหมเนี่ย พี่ไป
ก็จะ
ย้อนดูเนี่ยทำอยู่เหรอ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ทำอยู่
เฮ้ยเมลรู้ได้ไงอ่ะ
แล้ว
เมลได้ไป800 บาทเนาะ800 บาท หักภาษี700เหลือ100ก็เดี๋ยวพี่โอนให้
ภาษีแล้วภาษีหนักจัด
อ่ะพี่ขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวติดตามกันว่าจะมีใครมาใน EP ที่3เนาะเดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ